สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล 3 กับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วย โลกสวยด้วยสีสันนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ ค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาออกกำลังกาย พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้วไปทำกันเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน ร่อนไปร่อนมา
กับคุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน ร่อนไปร่อนมา พวกเราร่าเริงแจ่มใส ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณสิงโต
สิงโตหนึ่ง สิงโตสอง สิงโตสาม สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก สิงโตเจ็ด สิงโตแปด พวกเราไม่มีโรคภัย ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณแม่แหลมคม คุณแม่แหลมคม
1 2 3 1 2 3
คุณแม่แหลมคม
4 5 6 4 5 6
คุณแม่แหลมคม
7 8 9 7 8 9
คุณแม่แหลมคม
แหลมคม
กับคุณแม่แหลมคม
1 2 3 1 2 3
คุณแม่แหลมคม
4 5 6 4 5 6
คุณแม่แหลมคม
7 8 9 7 8 9
พวกเราสมองไว
ค่ะเด็กๆคะ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ คนไหนที่เต้นเก่งๆ เดี๋ยวเปิดเรียนมานะคะ คุณครูจะให้ออกมาเต้นให้เพื่อนดูด้วยนะคะ เด็กๆต้องฝึกซ้อมนะคะ เปิดกลับย้อนกลับไปแล้วก็ฝึกเต้นได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับ แม่สีนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีที่เด็กๆเห็นประกอบไปด้วยแม่สีที่เป็นสีหลักค่ะ และสีที่เกิดจากการผสมสีหลักเป็นสีต่างๆค่ะ เรามาทำความรู้จักแม่สีและการผสมสีต่างๆกันนะคะ ว่าจะมีสีอะไรบ้าง แม่สีมีทั้งหมด3สีค่ะ คือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน คุณครูมีตัวอย่างการผสมสีจากแม่สีมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
Red. Yellow. Blue. Orange. Green. Purple.
Easy drawing.
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆสามารถออกแบบ ภาพวาดของตนเองได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเด็กๆจะได้รู้จักกับ สระอึนะคะ
ความรู้จักกับสระอึกันค่ะ สระอึอ่านออกเสียงว่าอึ อึ สระอึเป็นสระเดี่ยวเสียงสั้นค่ะ สระอึจะวางอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นค่ะ เรามาดูวิธีเขียนสระอึกันค่ะ เริ่มจากจุดที่1นะคะ วิธีเขียนสระอึเราจะเริ่มจากจุดที่1นะคะ โค้งขึ้นไปด้านบน แล้วก็ตวัดขึ้นมานะคะ เด็กๆลองดูตามหมายเลขนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการเขียนตามนี้เลยนะคะ มีก้อนอึอยู่ข้างๆนะคะ ส่วนใหญ่หลายคนนะคะ จะเขียนผิดตรงที่ม้วนเป็นก้อนกลมๆขึ้นไปเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นเด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆลองฝึกเขียนนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆลองฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียนตามคุณครูเลยนะคะ มีหลายๆคนนะคะ เขียนได้เก่งมากเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ จะเป็นใบงานน่ารู้ของเราแล้วนะคะ ใบงานวันนี้ วันอังคารที่ 25 เดือนมกราคม พศ 2565 นะคะสระอึนั่นเองค่ะ บออึ บึ ปออึ ปึ ชออึ ชึ สออึ สึ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนวันที่เขียนชื่อทุกครั้งนะคะ เด็กๆต้องเป็นคนเขียนวันที่เอง แล้วก็เขียนชื่อเองนะคะ ต่อมานะคะ ใบงานที่2เป็นการบวกเลขนะคะ เมื่อวานนี้มีหลายคนนะคะทำได้เก่งมากเลย วันนี้คุณครูก็จะมาเพิ่มเติมให้นะคะ 10 บวก 10 เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 20 นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาข้อที่2 11 บวกเพิ่มมาอีก 6 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ 17 นั่นเองค่ะ ข้อที่3 12 บวกเพิ่มมาอีก เท่าไหร่คะเด็กๆ 12 บวกเพิ่มมาอีก 2 เท่ากับ 14 นั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ10ข้อที่ 4 13 บวกเพิ่มมาอีก 5 เท่ากับ 18 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 14 บวกเพิ่มมาอีก 5 เท่ากับ 19 นะคะ ข้อที่ 6 15 บวกเพิ่มมาอีก 2 เท่ากับ 17 นะคะ ข้อที่ 7 16 บวกเพิ่มมาอีก 1 เท่ากับ 17 นะคะ ข้อที่ 8 17 บวกเพิ่มมาอีก 2 เท่ากับ 19 นะคะ ข้อที่ 9 18 บวกเพิ่มมาอีก 1 เท่ากับ 19 นะคะ ข้อที่ 10 19 บวกเพิ่มมาอีก 0 จะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆจำนวน 0 ไม่มีค่าใช่ไหมคะ ถ้าบวกกับจำนวนใดก็จะเท่ากับจำนวนนั้นเหมือนเดิม แสดงว่า 19 บวก 0 ก็ได้เท่ากับ 19 นั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆลองฝึกบวกเลขนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งเข้าในกลุ่มไลน์นะคะ คุณครูมีอีก1ใบงานนะคะ วันนี้จะเป็นใบงาน สร้างสรรค์นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ได้รู้จักแม่สี ว่ามี3สีใช่ไหมคะ และก็ได้ผสมสีเกิดเป็นสีใหม่มากมายเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆออกแบบนะคะ จุดสีของตนเองนะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพที่แตกต่างจากของคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอดูว่าคนไหนที่จะมีภาพที่แปลกจากเพื่อนนะคะ พอเด็กๆทำงานทุกครั้งอย่าลืมเขียนวันที่เขียนชื่อถ่ายภาพเข้าในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ